ได้เหงื่อครับเช้านี้ ต้องรักตัวเองนะคนเรา เกิดมายิ่งอายุอานามเยอะขึ้นทุกวันทุกวันก็การดูแลตัวเองการใส่ใจแล้วก็ ทำอย่างไรให้เรา แข็งแรงเพื่อจะ อยู่ทำเรื่องราวที่เราชอบได้อย่าง เต็มที่อย่างสะดวกสบายเนาะไม่ต้องไปพึ่งพิงไม่ต้องลุกก็โอยนั่งก็โอย ป่วยหรือต้องใช้ยาอะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องการออกกำลังกายให้ได้เหงื่อ ก็สำคัญนะครับ หาเรื่องราวให้เราได้เคลื่อนไหวออกกำลังเอาเท่าที่เราชอบลองทำที่เราชอบรู้สึกทำแล้วมันมีความสุขทำแล้วเพลิดเพลินเนี่ย สักเล็กสักน้อยทำไปเรื่อยๆทำให้มัน ติดเป็นกิจวัตร ต้องทำแน่ๆอะไรเงี้ยเหมือนกับ ปลุกนาฬิกาถ้าเราปลุกอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยเวลาถึงเวลามันตื่นเองนะครับร่างกายมนุษย์เราก็จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มันปรับอย่างนี้อยู่แล้ว อันถ้าเราเคยชินกับการออกแรงเคลื่อนไหวแล้วทำเรื่องที่เราชอบเนี่ย ทุกๆวันมันร่างกายมันเรียกร้องให้เราต้องทำเองนะครับ ลองทำนะครับแล้วค่อยๆพบว่าดีขึ้นรู้สึก เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเดินไกลไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยก็เพิ่มโดสของความเข้มข้นให้มัน ทำได้มากขึ้นหนักขึ้นนะครับ พักเดียวครับร่างกายเราก็จะเคยชินแล้วเราก็จะทำได้นะครับอยากชวนกันกลับมารักตัวเองเนาะ